สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกฤษณาวังกฤษเลขที่ สามสิบสี่ ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอกฎหมายจรรยาบรรณการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตค่ะ กฎหมายเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ หรือเรียกมักจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากฎหมาย ไอ ที ในเบื้องต้นที่จำเป็นต้องมีการตรากฎหมายขึ้นใช้บังคับเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบต่อการจัดทำโครงการพัฒนาในการยกร่างกฎหมาย ไอ ที ทั้ง หก ฉบับให้แล้วเสร็จคือ หนึ่ง กฎหมายเกี่ยวกับธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ สอง กฎหมายเกี่ยวกับลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ สาม กฎหมายเกี่ยวกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสารสนเทศให้ทั่วถึงและเท่าเทียมกัน สี่ กฎหมายเกี่ยวกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ห้า กฎหมาย กฎหมายเกี่ยวกับการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ หก กฎหมายเกี่ยวกับการโอนเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ ลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์และกฎหมายลิขสิทธิ์นะคะ ลิขสิทธิ์เป็นทรัพย์สินทางปัญญาอย่างหนึ่งที่กฎหมายให้ความคุ้มครอง โดยให้เจ้าของลิขสิทธิ์ถือสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวที่จะกระทำการใดๆเกี่ยวกับงานสร้างสรรค์ที่ตนได้กระทำขึ้น ในกรณีที่บุคคลใดทำซ้ำ ดัดแปลง เผยแพร่ต่อสาธารณชน หรือให้เช่าต้นฉบับหรือสำเนาของโปรแกรมคอมพิวเตอร์ บุคคลนั้นก็จะมีความผิดฐานะละเมิดลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ มีโทษปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาท ถึง สองแสน บาทค่ะ และหากเป็นการกระทำเพื่อการค้าจะต้องโทษจำคุก หก เดือนถึง สี่ ปี หรือปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน บาท ถึง แปดแสน บาทค่ะ หรือทั้งจำทั้งปรับ นอกจากนี้หากผู้ใดรู้หรือมีเหตุอันควรรู้ว่าโปรแกรมคอมพิวเตอร์นั้นทำขึ้นโดยละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่น แต่ยังนำไปขายมีไว้เพื่อขายเสนอขายให้เช่า เสนอให้เช่าหรือเช่าซื้อ เช่าซื้อเพื่อเผยแพร่ต่อสาธารณชน เพื่อหากำไรก็มีความผิดฐานะละเมิดลิขสิทธิ์ โดยมีโทษปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาท และหากเป็นการกระทำผิดเพื่อการค้าผู้นั้นจะต้องโทษจำคุกตั้งแต่ สาม เดือนถึง สอง ปี หรือปรับตั้งแต่ ห้าหมื่น บาทถึง สี่แสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ สิทธิตามกฎหมาย ภายใต้พรบลิขสิทธิ์ ได้ให้ความคุ้มครองเจ้าของลิขสิทธิ์ในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ โดยให้สิทธิ์แก่ผู้สร้างสรรค์เพียงผู้เดียว ในงานที่มีลิขสิทธิ์ดังกล่าวต่อไปนี้ หนึ่ง สิทธิ์ในการสำเนาทั้งหมดหรือบางส่วนของโปรแกรม สอง สิทธิ์ในการดัดแปลงหรือเปลี่ยนแปลงโปรแกรม สิทธิ์ในการเผยแพร่งานต่อสาธารณชน สาม สิทธิ์ในการให้ผู้อื่นเช่าโปรแกรม จรรยาบรรณเกี่ยวกับการใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตค่ะ จรรยาบรรณเกี่ยวกับการสื่อสารทางโซเชียลนะคะ หนึ่ง ความรวดเร็วและความหลากหลายของข้อมูลที่ทำให้เกิดการบิดเบือน ข้อเท็จจริง จนเกิดกับข่าวลือหรือเกิดข้อคิดเห็นที่ไม่สามารถตรวจสอบได้ค่ะ สอง มีแรงกดดันให้สื่อบางสื่อลดเพดานจริยธรรมลงหันไปทำข่าวที่เต็มไปด้วยอารมณ์ สีสัน ดึงเรตติ้งของผู้ชมเพิ่มขึ้น เพื่อเพิ่มพื้นที่การขายข่าว สาม สาธารณชนเริ่มตั้งคำถามต่อประเด็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล การเข้าถึงข้อมูลหรือการนำข้อมูลที่มีอยู่บนโลกออนไลน์มาโดยมาใช้โดยไม่ได้อนุญาตก่อน สี่ เกิดความสับสนต่อการนิยาม ใครคือนักข่าว ในเมื่อใครๆก็สามารถที่จะเผยแพร่ข้อมูลและรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ ห้า ปัญหาจริยธรรม สื่อในปัจจุบันตกต่ำมากขึ้น จรรยาบรรณสำหรับผู้สนทนาผ่านเครือข่าย หนึ่ง ควรเรียกสนทนาจากผู้ที่เรารู้จักและต้องการสนทนาด้วย สอง ก่อนก่อนการเรียกคู่สนทนาควรสอบสถานะการใช้งานของคู่สนทนาที่ต้องการเรียกเพราะการเรียกแต่ละครั้งจะมีข้อความไปปรากฏบนจอของฝ่ายที่ถูกเรียก สาม หลังจากเรียกไปชั่วขณะคู่ที่ถูกเรียกไม่ตอบกลับ แสดงว่าคู่สนทนาอาจจะติดงานสำคัญอยู่ สี่ ควรให้วาจาสุภาพและให้เกียรติซึ่งกันและกัน การแทรกอารมณ์ขันควรจะกระทำต่อคนที่รู้จักและคุ้นเคยแล้วเท่านั้น จรรยาบรรณสำหรับผู้ใช้กระดานข่าวหรือกระดานสนทนา หนึ่ง ให้เขียนเรื่องให้กระชับ ข้อความสั้นๆและตรงประเด็น สอง ในการเขียนพาดพิงถึงผู้อื่นให้ระมัดระวังในการละเมิด หรือสร้างความเสียให้เสียหายให้กับผู้อื่น สาม ให้แหล่งที่มาของข้อความควรอ้างอิงแหล่งข่าวได้ ไม่เรียกว่าโคมลอยหรือข่าวลือ สี่ จำกัดความยาวของข่าวหรือหลีกเลี่ยงตัวอักษรควบคุมพิเศษอื่นๆ ห้า ข่าวบางข่าวมีการกระจายกันมาเป็นลำดับลำดับให้และอ้างอิงต่อกันมาการเขียนข่าวจึงควรพิจารณาในประเด็นนี้ด้วย โดยเฉพาะอย่าจดอย่าส่งจดหมายตอบโต้ไปยังผู้รายงานข่าวผู้แรก หก ในการทดสอบการส่งไม่ควรทำพร่ำเพรื่อ การทดสอบควรกระทำในกลุ่มข่าวท้องถิ่นที่เปิดให้ทดสอบการส่งข่าวอยู่แล้ว เจ็ด หลีกเลี่ยงการใช้ตัวอักษรใหญ่ ตัวอักษรใหญ่ที่มีความหมายถึงการตะโกนหรือการแสดงความไม่พึงพอใจ แปด การเน้นคำให้ใช้เครื่องหมาย ดอกจัน ต่อข้อความแทน เก้า ไม่ควรนำข้อความที่ผู้อื่นเขียนไปกระจายต่อโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของเรื่องก่อน สิบ ไม่ควรใช้ข้อความตลกขบขันหรือคำเฉพาะคำคำคำกำกวมหรือคำหยาบคาย สิบเอ็ด ให้ความสำคัญในเรื่องลิขสิทธิ์ไม่ควรละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่น สิบสอง ไม่ควรคัดลอกข่าวจากที่อื่นเช่นจากหนังสือพิมพ์ทั้งหมด สิบสาม ไม่ควรใช้กระดานข่าวเป็นที่ตอบโต้หรือละเมิดผู้อื่น สิบสี่ เมื่อต้องการใช้คำย่อคำย่อที่เป็นที่รู้จักกันทั่วไป สิบห้า การเขียนข้อความจะต้องไม่ใช้อารมณ์หรือความรู้สึกส่วนส่วนตัวและระลึกเสมอว่าข่าวที่เขียน สิบหก อภิปรายนี้กระจายไปทั่วโลกและมีผู้อ่านข่าวจำนวนมาก คุณธรรมจริยธรรมในการใช้อินเทอร์เน็ต หนึ่ง ใช้ถ้อยคำที่สุภาพ สอง ปฏิบัติตามกฎกติกาและมารยาทแต่ละเว็บไซต์กำหนด สาม ให้เครดิตแหล่งที่มาข้อมูลเสมอเมื่อมีการนำข้อมูลผู้อื่นมาใช้ สี่ ไม่แชร์ข้อมูลผิดๆหรือภาพที่ไม่เหมาะสม ห้า ไม่สร้างความรำคาญแก่ผู้อื่น หก ไม่ละเมิดสิทธิและไม่กลั่นแกล้งผู้อื่น มารยาทและระเบียบข้อบังคับในการใช้อินเทอร์เน็ต หนึ่ง ต้องไม่ใช้คอมพิวเตอร์ทำร้ายและละเมิดผู้อื่น สอง ไม่รบกวนการทำงานของผู้อื่น สาม ต้องไม่สอดแนมแก้ไขหรือเปิดแฟ้มข้อมูลของผู้อื่น สี่ ต้องไม่ใช้คอมพิวเตอร์ในการโจรกรรมข้อมูลข่าวสาร ห้า ต้องไม่ใช้คอมพิวเตอร์สร้างหลักฐานที่เป็นเท็จ หก ต้องไม่คัดลอกโปรแกรมของผู้อื่นที่มีลิขสิทธิ์ เจ็ด ต้องไม่ละเมิดการใช้ทรัพยากรคอมพิวเตอร์โดยที่ตนเองไม่มีสิทธิ์ แปด ต้องไม่นำเอาผลงานของผู้อื่นมาเป็นของตน เก้า ต้องคำนึงถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อสังคมที่เกิดจากการกระทำของเรา สิบ ต้องใช้คอมพิวเตอร์โดยการเคารพกฎ ระเบียบกติกาและมีมารยาท โทษของอินเทอร์เน็ตนะคะ โทษของอินเทอร์เน็ตมีหลากหลายลักษณะ ทั้งที่เป็นแหล่งข้อมูลที่เสียหาย ข้อมูลไม่ดี ขายบริการทางเพศ รวมไปถึงการกระจายของไวรัสคอมพิวเตอร์ต่างๆ อินเทอร์เน็ตเป็นระบบอิสระ ไม่มีเจ้าของ ทำให้มีการควบคุมและกระทำได้ยาก มีข้อมูลที่มีผลเสียเผยแพร่อยู่ปริมาณมาก ไม่มีระบบการจัดการข้อมูลที่ดี ทำให้ค้นหา กระทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร เติบโตเร็วเกินไป ข้อมูลบางอย่างอาจจะไม่จริง ต้องดูให้ดีเสียก่อน อาจจะถูกหลอกได้ ถ้าเล่นอินเทอร์เน็ตมากจนเกินไปอาจจะเสียการเรียนได้ ข้อมูลบางอย่างอาจจะไม่เหมาะสมกับเด็กๆ เป็นสถานที่ที่ใช้ติดต่อสื่อสารเพื่อการก่อเหตุร้าย เช่นการวางระเบิด หรือล่อลวงผู้อื่นไปกระทำชำเรา การทำให้เสียสุขภาพ เวลาที่ใช้อินเทอร์เน็ตเป็นเวลานานๆ โดยไม่ขยับหรือเคลื่อนไหว ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ